เป็นเฮียอะไรอ่ะฮะเป็นเฮียอะไร เวลากูมีสาวแล้วมึงทำไมชอบยุ่งจังวะฮะฮัลโหลมึงพุ่งเป็นเฮียอะไรเนี่ย
ฮะ
กูบีบคอแม่งเลย เขาดีหรือเปล่ากล้าพูดเนาะเขาดีหรือเปล่าก็ต้องดีอยู่แล้วใช่ไหม
คุยกับใครอ่ะ
เปล่าคุยในวอ
อ๋อ
คิดถูกแล้วครับที่จะมาเดินคิงคอยกับพี่อะน้อง เพราะว่าพี่จะเดินตึงมาก
ไม่ตกเลยใช่ปะ
ใช่ไม่ตก
จกปูนตำรวจจับปะ
ไม่จับไม่ได้เพราะเอส เพราะฟิล์มขับรถเก่งมาก
เอ๊ะ
มันเป็นฉายาน่ะเอสโทเลโต
อ๋อ
แต่จริงๆชื่อฟิล์มย่าเอสโทเลโตคือฉายาของการขับรถ แล้วสวยก็ต้องอดนอนเฮ้ยทำเป็นด้วยแสดงว่าให้ผู้ชายมาอุ้มแบบนี้แล้วก็วิ่งแบบนี้แน่เลยเนี่ยดูทรงแล้ว
ให้พี่ในแก๊งไงพาขึ้น
วิ่งเองไม่เป็นเหรอ
ไม่เป็นเลย ถึงแค่ตรงเนี้ยแหละตก
คิดถูกแล้วมากับพี่อ่ะ เพราะว่าพี่อ่ะ เก่งเกินใคร เก่งเกินต้านนะ
โคตรตึงโคตรอันตราย
ใช่เหรอ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ดูนะปกติเขาจะเดินแบบช้าๆแต่พี่อ่ะ วิ่งอย่างกับเดอะแฟลชดูสิ
เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
เห็นไหมอะ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะ
ทำไปพูดไปด้วยได้อ่ะ อันนี้เอ้ยนี่เอ้ยอันนี้พูดจริง
คนมันเก่ง เดินแบบชิวๆ เหมือนเรามาซื้อของอะ
วันนี้เดินไปยังคะ
ยังไม่ได้เดินเลย ถ้าพี่เดินแล้วพี่จะพาน้องมาเดินไหมล่ะ
มันก็แปลว่าถ้าเดินแล้วจะไม่พามาเดินเหรอ
ใช่มันจะเดินไม่ได้
เดินได้ดิมันเข้าได้ทั้ง3 รอบ ไม่ใช่เหรอ
พี่เก็บสามรอบไว้เดินกับน้องเลยเผื่อพี่พลาด แต่พี่ไม่พลาดหรอกพี่กระโดดไม่ได้อะ
แป๊บนึง
ไม่มันกระโดดไม่ได้อะเป็นไรอะ มันขามันเตี้ยอะ
นี่ไง
เอาฝาก เราจะลบเราต้องรีบไปแล้วสินะอุ้ย
ไม่ต้องรีบก็ได้ไปทัน
เราจะเดินกลับเราจะมีเวลาด้วยกันสินะ
มีสเก็ตหรือเปล่า
พี่มีสเก็ตหรอกน้อง พี่มีแต่น้องอะ
ว้าว
แต่พี่ไม่ผ่านหรอกแต่พี่ไม่ผ่านหรอก คิดถูกแล้วครับที่จะมาเดินคิงคอยกับพี่อะน้อง เพราะว่าพี่จะเดินตึงมาก
ไม่ตกเลยใช่ปะ
ใช่ไม่ตกเลย
ว้าว
ขำอะไรอะ
อ่ะ พาขึ้นไปเลยไม่ปล่อยได้ไหม
ตลกเหรอ พี่เจ็บ พี่จะตายแล้วเนี่ย คิดถูกแล้วมากับพี่อ่ะ เพราะว่าพี่อ่ะ เก่งเกินใครเพราะว่าพี่อ่ะ เก่งเกินใคร พี่เจ็บพี่จะตายแล้วเนี่ยจริงๆไม่เป็นไรพี่ไปทันอยู่1 นาที2 นาทีไม่เกินใจพี่ไวมาก
ไม่ต้องรีบค่ะใจเย็นๆ ช้าๆก็ได้
แค่กดชิป E นะ ทำไมอ่ะ ลดลบนะ
อ้าว โหตกใจหมดเลย
มาพี่เอาจริงละ
โอเคไม่ต้องไปแล้ว
ไม่รถมันจะลบไง1 นาทีสุดท้ายแล้วอ่ะสวย
หมดรอบ
หนูใจเย็นๆนะอย่าตกใจ
3, 2, 1.
โอเคเรากลับกันเถอะ
ไมาตะกี้มันน่าจะบั๊กหรือเปล่าปกติมันไม่โดดลงน้ำอย่างนั้นนะเพราะว่าน้ำมันสูงมากเลยอ่ะ มันบั๊กปะต้องไปแจ้งนายกนะอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อาจจะใช่เนอะ
ไม่เป็นไรฟรีไม่ฟรีฟรีไม่ฟรี น่าจะบั๊กแหละเพราะว่าน้ำมันสูงมากไม่มีใครเอาชีวิตจริงอะไรยังไงมันก็ไม่มีใครกระโดดแบบนั้นหรอกจริงไหมพุ่งเหลาแล้วก็ตกลงไปแบบนั้นอะ บั๊กเฉยเลยอยู่ดีก็บั๊กเฉยเลยงงคิดถูกแล้วครับที่จะมาเดินคิงคอยกับพี่อะน้อง เพราะว่าพี่จะเดินตึงมาก
ไม่ตกเลยใช่ปะ
ใช่ไม่ตกเลย
ว้าว